รถเยอะว่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผม ได้ป้ายทะเบียนมาแล้วนะนี่เป็นป้ายใหม่ เลขเดิม พร้อมกับกรอบป้ายทะเบียนคิตตี้ ใช่ ผมชอบใส่ ป้ายทะเบียนคิตตี้ เดี๋ยวเอาไว้ จะถ่ายให้ดูแล้วกัน ว่ามัน เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวรอขึ้นรถก่อนเนี่ย รถเยอะนะครับ ไป33 วิ ข้างหลังกระบะหนึ่งคันคันสุดท้าย รอไปพร้อมเขา เย้ ไม่ใช่พร้อมสิ ไปตามดากเขา Let's go ผมดีใจที่ผมได้กลับมาใช้ป้ายทะเบียนคิตตี้ของผมอีกครั้ง ถือว่าเป็นกรอบป้ายทะเบียนชิ้นโปรดเลย มีความแบ๊วน่ารัก <laughs> มันใช้งานได้ดีนะผมชอบมาก ว้าวทำไมนายไม่เข้าให้หมดละพวก เหลือไว้ทำไมครึ่งเลน ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างฝั่งโน้นนะมันมีอะไร เราไม่เห็น เอาเป็นว่าเขาคงมีเหตุผลของเขานะนั่นๆๆใจเย็นสหาย นี่คือไม้กวาดนิมบัสนะฮะ รุ่น2567โอ้นี่ป้ายแดงเชียว ป้ายแดงอยู่ตรงไอ้ ด้ามไม้กวาดนะนี่สังเกตว่า มีความตรง นะครับไม้กวาดไม่ได้มีความโค้งงออะไรในด้านในเรื่องของ ดอกหญ้าของมันนะทำให้ น่าจะเน้นทางตรงเลยทีเดียว และอาจจะมีรอบจัดนะ มาพร้อมกับ Traction Control ABS โอ้โห ครบนะบอกเลย รู้สึกว่ารุ่นสูงกว่านี้จะมี IMU 6 แกนด้วยนะพี่น้องนะIMU 6 แกนนะครับ Wheelie Control อะไรอีกล่ะ Slide Control Cruise Control โอ้แม่งมีหมดนะครับ ไม้กวาดไอ้เมื่อกี้ <laughs> น่าจะเป็นรุ่นท็อปนะ หรือเปล่า ว่าไปนั่น มันเหมาะมากอย่างยิ่งที่จะเอาไปแข่งขันควิดดิช ในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคต่อไป นั่นสินะ เราก็มาสวบใส่พี่ฟอร์ดเข้าไปเล็กน้อยเมื่อกี้นะ ขออภัยด้วยนะพี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดไม่ตกใจใช่ไหมพี่ฟอร์ดนะ พี่ฟอร์ดแม่งบอกนี่มันตัวอะไรวะ หัวหมีฟอร์ดอะไรนะฟอร์ดโฟกัสนะฟอร์ดเพ่งเล็งฮะฟอร์ดโฟกัส ที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้นะขณะนี้เป็นท่อไอเสีย Akraprovic งานไทยงานเทียมงานก๊อปงานไม่ก๊อป งานปลอมใช่พวกนั้นเลย ส่วนท่อนกลางนี่เป็นท่อนกลางตรงรุ่นนะ เสียอย่างเดียวมันไม่มีหูยึดมันไม่มีหูยึดมันไม่มีหูยึด ผมแอบเสียดายนะครับแอบเสียดายด้านขวาเขาสูบบุหรี่ผมมาซ้าย ฉันไม่อยากจะดมบุหรี่มือสองนะพวก มาเลยพี่ชายใจเย็นใจเย็น ในเมื่อมันไม่มีหูยึดทำให้มันโคลงไปโคลงมาแม้ว่าเราจะล็อกไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอตัวล็อกท่อ ที่มันเป็นกลมๆแล้วมันขันยึดให้แน่นน่ะเข็มขัดใช่เข็มขัด แต่มันไม่อยู่ครับ ผมคิดว่าผมจะกลับมาใส่เบิร์นเอาท์อีกครั้งหนึ่ง เพราะเรื่องของ ไอ เรื่องของอะไรนะ ท่อนกลางนี่แหละ รถหวอไปทางไหน เขาจะตรงหรือเปล่า เตรียมเตรียม รอดูรอดูอ๋อเขาไปทางนู้น พี่มา ตายหาละตู <laughs> โอเคได้แค่นี้วะ เดี๋ยวเราจะโดนไอ้ เขาเรียกอะไร กรุณาอย่าจอดขวางทางม้าลาย ขอโทษว่าครั้งนี้ตูตั้งใจ หลบรถหวอนะ อันนี้คือสาวที่มาพร้อมกับ สองสหายนี้ซาร่าและ อะไรมีอา931วะป้ายทะเบียน ทางรถไฟต้องเปิดก่อนนะ หรือว่ารถไฟมันไปแล้ววะ ตรงนู้น มาดามรอไฟอยู่นะครับ ข้ามได้หรือเปล่ามาดาม ไม่มาชนฉันเลยล่ะ ที่มาของคำว่าชนชั้น โหน้ำมันแม่ง37แล้วว่ะ38อ่ะเห็นป้ายนะเมื่อกี้นะ เออว่ะ <laughs> นี่มันแพงขึ้นแบบนี้เลยเหรอ ต้องเติม500เลยมั้งถึงจะเต็มถังเนี่ย R6 นี่ว่ะ นั่นไงตูโดนละ
กรุณา
ตูถอยไม่ได้แล้ว
ทางม้าลาย ขอบคุณค่ะ
ตูถอยไม่ได้แล้ว ตูหลบรถพยาบาล ไป อ๋อรู้สึกผิดนะเนี่ย แต่เพื่อรถกู้ชีพนะจำเป็นต้องยอม ไม่ใช่ยอมดิควรทำเลยแหละ วันนี้ก็ เล่าไปสนุกไปเล็กน้อยนะ แล้วแต่วันบางวันน่าเบื่อบางวันสนุกสนาน ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะสนุกกับผมหรือเปล่านะผมเล่าไปผมสนุกคนเดียว <laughs> ไม่เป็นไร มีคนข้ามนะจ๊ะ มีคนข้ามนะจ๊ะมีอีกไหมเนี่ย ไปแล้วนะเคอรี่ไปแล้วสวย ทำไมไฟเลี้ยวนะนี่ยังไงเนี่ย ไฟเลี้ยวซ้ายนะพังใช่ไหมได้ไม่เป็นไรให้อภัย <laughs> อย่างน้อยสัญญาณมือ มันคือดี โอ้ จีจี โทษทีไม่ว่างอธิบายอ๋อ เลี้ยวเข้าใช่ไหมเนี่ย เออสวย ขอเข้าขวาหน่อยพี่ชายพี่สาว โอเค ว่างว่างว่าง จอดครับผม จอดตรงนี้แหละ ไปไหนไม่ได้ ไปไม่ได้ก็จอด Ninja 400คิดถึงจังเลย ท่านจะไปใช่ไหมเชิญท่านเชิญ หวังว่าจะไม่มีใครหลับตรงนี้นะ ต่อไปเจ๊สวย ขอไปนะพี่ชาย ตรงนี้มีกระเป๋านะเราต้องระวังเขาด้วย พร้อมกับต้องระวังบุหรี่เขาด้วย เอาไงพี่ชาย Let's go ขอไปนะพี่นะ400ในตำนาน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียงเกินเสียงเกิน อันตรายขอโทษที เส้นทางนี้เธอไม่ควรจะไป ยังมืดมนยังแสนไกล ได้ ยางเรานี่สภาพดีเหลือเกิน อันตรายขอโทษที เส้นทางนี้เธอไม่ควรจะไป มีคนข้ามไหม มีคนข้ามไหมไม่มีขอบใจ ยังไม่สวยงาม มันคือเพลงอันตรายนะของ Oblivious น้อยคนที่จะรู้จักวงนี้ ถ้าไม่ใช่สายร็อก ใต้ดินอะไรเถือกนั้นในประเทศไทย น้ำมันทำไมเราเหลือ3 ขีดอะพี่น้อง ฮัลโหล ขอบใจ เอายังไงดี แท็กซี่ เอายังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลย เลี้ยวไหมนะ น้าไม่เลี้ยวครับ ปันปัน วุ่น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  รักเธอเสมอ โอ้โห เยอะแยะมากมาย เขาก็เข้าวะ กูไม่อยากทำอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอย่างไร อันตรายหรือเปล่า อ้าว <laughs> ดูจอดกับมิสเตอร์จอนเหมือนเดิมนะ ที่เดิม เยี่ยมเลย วันนี้มาถึงเร็วจะได้รีวิวเจ้าป้ายทะเบียนคิตตี้ แต่ยังอยู่ดีนะยังอยู่ดียังไม่หาย เช็คน็อตก่อน โอเค ขยับฮะขยับเหยียบมิสเตอร์จอนมิสเตอร์จอนมิสเตอร์จอนเอียงซ้ายนะมิสเตอร์จอนมิสเตอร์จอนจะกลับที่ ฟิลิปปินส์แล้วนะครับ เป็นระยะเวลา3 เดือนด้วยกัน ซึ่งถือว่า นานสำหรับ การกลับบ้านครั้งนี้ เราจะได้พบกับมิสเตอร์จอนอีกที คงเป็นเมษาเลยนะ มิสเตอร์จอนใช้ยางมิชลินวะ มิชลิน คุณค่าที่คุณคู่ควร พันนะ นั่นมัน ลอรีออลไม่ใช่เหรอลอรีออล อะไรนะเขาพูดยังไงต่อนะ คุณค่าที่คุณคู่ควร หัวสั้น เย่ โอเคเยี่ยม ขาตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ ถูกต้องและดี จัดว่าแจ่มนะครับ เอาละจบเพียงเท่านี้ผมถ่ายถ้อยเสียเฮ้ยไม่ใช่ ถ่ายป้ายทะเบียนคิตตี้ ขอบคุณที่รับชมสำหรับเรื่องเล่าบนหลังรถวันนี้ ไว้เจอกันสวัสดีครับ